นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะเรียนเรื่อง การบวกและการลบเกี่ยวกับปริมาตรและความจุ ใช่แล้วนะคะ คุณครูขอถามก่อน ขอถามความรู้เก่าๆของเราว่า 2 ลิตรบวกกับ 3 ลิตรเท่ากับกี่ลิตรคะ 5 ลิตรค่ะ โอเค 5 ลิตร รวมกับ 7 ลิตรเท่ากับกี่ลิตรคะ 12 ลิตรค่ะ 12 ลิตร 300 มิลลิลิตร รวมกับ 700 มิลลิลิตร เท่ากับกี่มิลลิลิตรคะ 1,000 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตร เป็น 1 ลิตรเท่าใจ ดังนั้นร้องเพลงให้ฟังก่อนหนึ่งรอบ ร้องเพลงดังๆ 1 2 3 การบวกนั้น การบวกนั้น จำไว้ให้ขึ้นใจ 1,000 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตร เป็น 1 ลิตรเท่าใจ โอเค ดังนั้น 1,000 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตร เป็น 1 ลิตร นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 175 นะคะ ทุกคนเปิดหนังสือหน้า 175 พร้อมกัน สำหรับเรื่องของวันนี้อาจจะยากขึ้นมานิดนึงนะคะ อย่างเช่น 2 ลิตร กี่มิลลิลิตรคะในหนังสือ 2 ลิตร 300 มิลลิลิตร บวกอะไรคะ 1 ลิตร เท่าไหร่คะ
700 มิลลิลิตร
700 มิลลิลิตร แล้วยังไงต่อคะ
เท่ากับ
เท่ากับเท่าใดนะคะ เท่ากับเท่าใด เราใช้วิธีเมื่อกี้ วิธีเมื่อกี้เลยนะคะ ช่วยกันตอบนะคะ 2 ลิตรรวมกับ 1 ลิตรเป็น
3
3 ลิตรจำ3ลิตรไว้นะคะ300มิลลิลิตรรวมกับ700มิลลิลิตรเท่ากับ
1,000 มิลลิลิตร
1,000มิลลิลิตร1,000มิลลิลิตร
เป็น1 ลิตรเท่าใจ
ดังนั้นเมื่อกี้บอกว่า 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ1ลิตรของเก่าของเรา3ลิตรแสดงว่าข้อนี้จะตอบเท่าไหร่คะ
4
คำตอบของข้อนี้ก็จะตอบ4ลิตรนะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีทำว่าวิธีทำของข้อนี้จะเป็นยังไงนะคะ ค่ะสำหรับวิธีทำของข้อนี้นะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเขียน ลิตรและอะไรคะ และมิลลิลิตรก่อนนะคะ และเราก็นำตัวเลขมาเติมนะคะกี่ลิตรคะ2ลิตรเท่าไหร่คะ300มิลลิลิตรนะคะบวกกับ1ลิตร700มิลลิลิตรนะคะ บวกกัน0บวก0
ได้
เป็นเท่าไหร่คะเป็น10 2บวก1 3แต่ว่าเราบอกว่า 1,000 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตร
เป็น1 ลิตรเท่าใจ
ดังนั้น 1,000 มิลลิลิตรก็เลยยกให้เขาเป็น1ลิตรรวมกับของเก่า3ลิตรก็จะเป็น4ลิตรนะคะแล้วมิลลิลิตรเหลือไหม ไม่เหลือก็จะเป็น0มิลลิลิตรดังนั้นตอบเท่าไหร่คะ4ลิตรนั่นเอง การบวกเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
โอเคค่ะ ลองดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะให้นักเรียนอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ
3 ลิตร700 มิลลิลิตรลบด้วย2 ลิตร800 มิลลิลิตรเท่ากับเท่าไหร่
นะคะขั้นตอนแรกเราต้องเขียนอะไรคะ เขียนอะไรก่อน ลิตร กับ มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็นำตัวเลขมาเติมอะไรคะ3ลิตร
700
มิลลิลิตรลบด้วย
2 ลิตร800
2ลิตร800มิลลิลิตร นักเรียนสังเกตดูนะคะว่า700ลบด้วย800ได้ไหมคะ ไม่ได้เลยต้องทำยังไงคะ กระจายดังนั้นกระจายมาจากตัวข้างหน้า3 ลิตรเขาขอกระจายมา1 ลิตร1 ลิตรมีค่าเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรดังนั้นตรงนี้ยกให้เขาไป1 ลิตรตัวเองเหลือ2 ลิตรและตรงนี้ได้รับมา 1,000 มิลลิลิตรกลายเป็น
1,700 มิลลิลิตร
1,700 มิลลิลิตรดังนั้นลบกันได้แล้วนะคะ0 ลบ 0 0 0 ลบ 0 0 17 ลบ 8 ได้ 9 และ2 ลบ 2 0ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ
900 มิลลิลิตร
900 มิลลิลิตรนะคะตอบ900 มิลลิลิตรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะขออาสาสมัคร1คนนะคะสำหรับลองทำดูสัก1ข้อนะคะ 2,550 มิลลิลิตร นะคะ บวก3 ลิตร700 มิลลิลิตร นะคะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ ขออาสาสมัคร1คน น้องเหมยขอเสียงปรบมือให้เหมยหน่อย นะคะ วิธีทำ น้องเหมยพร้อมยังคะ น้องเหมยพร้อมแล้วนะคะลิตรกับมิลลิลิตร เชิญน้องเหมยค่ะ โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้เหมยหน่ มาดูวิธีทำของเหมยนะคะ น้องเหมยได้เขียนวิธีทำมาว่าจาก 2,550 มิลลิลิตร น้องเหมยเปลี่ยนให้เป็นเท่าไหร่คะ 2 ลิตร 550 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็บวกกับ 3 ลิตรกับอีก 700 มิลลิลิตร บวกเสร็จแล้วเรียบร้อยเหมยทำถูกไหม ถูกหรือไม่ถูกคะ ถูกขอเสียงปรบมือให้เหมยหน่อย นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ โอเค ดังนั้นนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้า 177 ทั้ง 8 ข้อลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ เชิญลงมือทำได้ค่ะ